ล่าจัดการประท้วงเพื่อเป็นการปลุกกระแสตัดคะแนนนิยมของฝ่ายรัฐบาลค่ะซึ่งทั้งสองฝ่ายกำลังจะต้องไปขับเคี่ยวกันในการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นทั่วประเทศค่ะ สื่อต่างประเทศระบุค่ะว่าผู้ประท้วงมีประมาณ 7,000 คนซึ่งมากกว่ามวลชนที่ออกมาสนับสนุนฝ่ายรัฐบาลก่อนหน้านี้แต่เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อครั้งที่นายเอนริเก้ คาปิเรสผู้นำฝ่ายค้านหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันสุดท้ายเมื่อ 7 เดือนก่อนหน้านี้แล้วก็นับว่าน้อยกว่า นายกาปิเรสกล่าวปราศัยโจมตีปัญหาสินค้าจำเป็นในชีวิตประจำวันขาดตลาดเช่นกระดาษชำระโดยนายกาปิเรสยังอ้างด้วยค่ะว่าถูกข่มขู่คุกคามจากฝ่ายรัฐบาลแต่ว่าเขาก็ประกาศว่าไม่เกรงกลัว การเลือกตั้งประธานาธิบดี ที่จะมาแทนนายฮูโก ชาเวสเมื่อเดือนเมษายนนั้นนายกาปิเรสแพ้ให้กับนายนิโคลัส มาดูโรไปอย่างเฉียดฉิวโดยการระดมมวลชนออกมาประท้วงครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อปลุกกระแสตัดคะแนนนิยมของฝ่ายรัฐบาลก่อนการเลือกตั้งท้องถิ่นทั่วประเทศค่ะ